ไอ้ไ <Ooh. S 3> ้ครับปะทต่ายสบายดีทุกคนซอพเนาะครับแกตาสกินเนทที่เข้าพี่น้องนี่ก็ตากระไ้วคือเก่าเป็นอ่าะอันนไปขนลืมนั้เนาะพี่น้องหมดนั้นวคือหมักได้สาหิบตู้ันยาของไก่เนาะขอจีนกจนคงเียกใบตู้ตาน คิดอยางในนู okay. yes, um, uh, ้นในนู้นี่เนาะเลยมาจะกินนิดน้องแบบนี้อมปลอมนี่พี่เด่นกรมสีมาเกตรมี่บอกสีมันนี้่ตัวพครับพี่น้องมามาวะว้าะปาทองเหี่ยวโรยคมผมหา คิปไคิปน,นี้ใช่นนคลิปย่ามติมีกระิดเพลงเหรอืมมัเสียงโลกอะไนะ,<ล>ะ,ะพีนพนพนพ่น้องเขาเลื่อน tiktok ไม่พั่วเขาเล่อน tiktok บอรคนปิดมาพี่น้องเร็ตครับยาตาตื่น,นอนมันอยากเข้านนพี่น้อ เดนยินนะครับเข็ดคือเานี่เราใส่มือใส่ยางเรีอบร้อยแล้วก็ใส่ตาในเน่ยนั่นแต่คณเวียดมาใส่เขาเหีบกาตรงไหนตรงอนะเหตดนเรเียนกนัไเดี๋ย่ยิ้มเขา อยู่กกินะมคือห้งกินแล้วของดหน้ากินได้อยู่เลยหาหมูว่ายใต้กระโดดไม่ไหวหาหมูยังสองนาทีหายใจปาทัานตัว้องเดี๋ยวเฮียจลิกนอารมณ์อยู่ในอันเฟสอันเดโอย เพราะเป็นลูกน้อตอนนี้ก็ใส่เห็ดยังก็เห็ดปานได้เนาะสิฮอดหาหมู่ีเลิกงานแล้วบ่บ่เฮ็ดแล้วเด้อโอ้เนื่อยเนาะนบ่เหน่อยเด้อบ่สิหาจักเงอยู่เัวคอยเขาแซแล้วเฮ็ดเขแ่กัน

สองทูส์ขอเบลไปเ่อยๆคุณทำอะไรล่ะตอนผมทำเลยก็อ่าผักโบลนะเบลต์แรงดวนเลยจ้ ยังไงมันแหลวัยตัวหน่อยใหญ่มากเลยฝันนาบูญฝันบุญเมือีันนมเปอนเรเมื่อะหัวหน้าบ่พนหัวหน้า้วเป่าช้างช้างใช่ะช้างเ่อนยหนอ คนลัดที่หลดมคอยคอยเกือบหลงบักมึงน้ามึงดดงขึ้นเลยไปว่ากำทันต่างตอน่ะปันนี้มันโค้งอยู่บนทัวอันมันก็หลงไปไลบันเอินใจวันจอนดองขึ้นเกือบสิานมันลงคอบติแล้วันว่าเอาต่ที่ขวดเอยคู่นงสามสิบเก้าโอ้ยตหญ่จ้มานแบบ แบบ่เพงบาบอบแม่บามันเป็นเรามันเป็นมันเป็นมันเป็นอยางมันเป็นอยางมันจะติ่กจะโตเลยอู้้สามคมหมัดพอุนี้เี้ยงมหิดีพะปะโอ๊บอ่ะน้าืมหอตีนบอันโอ๊บสำเร็จคือเก่าเย็นรู้เหื่อม่หมีหั

อืเนาเอาลเอาบสุดเลยหันปอหัวน้อน้อยนอยนี่เขาก็บบเอาบดมันมซนบ้า้วต้องหยังงเอาเอาบดห้าครไในอนาคตแบบนี้เ่อยไ่บอกลนในอนาคตแบบนี้่อยือได้ิหลายเออเอาแบบ ติดกคนกระดังเมนียไปนาไทนเี่ยวงคนดังตัวดังมาแล้วเหนียไปนเขาเสกฮะน้งห้เวมันงสีแข็งบย บกแหงเลยบกแหงบักฟูดเหมือนห้แต่บอกล่าวมหามันบคือกันน่อไมาหนมอไม่อ่อนจะเอามืปอกปานนึันเอาบบได้แบบแนี่อเมื่อแล้วไปยังสิหาไปหามาย่าเ้เาเ่อกี้นะแม่สิบินข้าวกะจะน่ากันกับมาเอาข้าวทพิพากย์อ่น่

ใจเขาคิดว่ามันยังเด้เสียงโอ้ถนัดถนัดอยู่การถ่ายคลิปเพื่อนแม่ครัวเพี่น้องน้องเนาะแม่ครัวเพี่หนั่งค้างตอนมันตอนมันดิบแซ่บเพื่อนไดมันดิบกันเลยซีซอ่นทั่วอ่านแล้วอัดนไม่ออกกินอะไรกินนชจีนอยู่แบบบริปปลาเป็นบริปปลาแบบมันเรื่องๆมาสินะอันนี้แม่ครัวเวียดคขั้วเหล้าไม่เอาชิ้นหมดเลยแต่เป็นคนล้าเลยล้วเอาพ่อคลิปใหม่พี่น้อง